รับปีใหม่ด้วยการเปลี่ยนสีผมใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นสีกันนะคะว่าจะเป็นไงคือสีมันปื๊ดมากเลยเนาะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Honey Honey <laughs> หลังจากที่เราไม่ได้ทำคลิปกันมา ก็นานนานพอสมควรนะคะประมาณ สี่ห้า เดือนได้นะคะ วันนี้เราก็จะกลับมาทำคลิปกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะทุกคน ทุกคนก็อาจจะแบบเห็น เอ้ยทำไมสีหัวเพิ่งเปลี่ยนไปนะคะ เพิ่งทำสีผมตั้งแต่ตอนนั้นที่ ไปบ้านเพื่อน ไปถ่ายหนังบ้านเพื่อนไง เออ แล้วเพื่อนก็ย้อมสีผมกัน ก็เลยแบบเออย้อมบ้าง ตอนนั้นก็คือย้อมสีม่วงนะคะ แล้วเนี่ย คือมันก็หลุดมาเป็นสีเนี้ยทุกคน เออ เนี่ย หลุดมาเป็นสีเนี้ย สีอะไรก็ไม่รู้นะคะ ตอนนี้เราก็จะต้อนรับปีใหม่ด้วยการเปลี่ยนสีผมใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ สีผมที่จะ เปลี่ยนวันนี้ก็น่าจะเป็นสี เขาเรียกว่าสีอะไรอะสีน้ำตาล น้ำตาลหม่นเทาปะเดี๋ยวเพิ่งเอารูปให้ดูนะคะ นี่รูปนี้นะคะ ทุกคน นี่สีนี้ เห็นไหม เนี่ย สีนี้ ไม่แต่ว่าไม่รู้ว่า แต่เราทำเองไง ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบสีนี้หรือเปล่า ที่จริงเขาบอกว่าให้เรากัดผมให้สว่างระดับสิบบลอนด์อ่อนมากที่สุด แต่ว่า คือผึ้งไม่ได้กัดแล้ว อันนี้คือเพิ่งกัดมาสองรอบแล้วผมเพิ่งเสียมาก ปกติผมเพิ่งจะยาวใช่ไหม ถ้าแบบดูคลิปก่อนๆน่ะ เออ อันนี้คือตัดผมตอนแรกตัดเท่านี้ อันนี้คือมันยาวแล้วเนี่ย เห็นไหมโคนดำก็ขึ้นเยอะแล้ว นี่นะคะก็ สีที่ซื้อมานะคะจะเป็น เอ สามแปด นะคะ อันนี้ซื้อมาสองกล่อง แล้วก็ เอ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ เอ หนึ่ง ตอนแรกอะตกใจมากเลยรู้ป่ะ ตอนที่ดูรูปเมื่อกี้ที่มันจะมีบอกสูตรอะเออ เอ หนึ่ง คือสีดำ แล้วถ้าใส่ไปนี่ผมเพิ่งจะดำไหมเออ แต่ว่า เขาบอกว่าให้ใส่แค่แบบนิดเดียวผสมไปนิดเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองผสมกัน ลองดูนะคะว่าสีผึ้งจะออกมาเป็นสีผมผึ้งเนี่ยจะออกเป็นสีอะไรนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปผสมสีกันเลยค่ะ นี่นะคะ ทุกคนเมื่อกี้เราก็ไปเปลี่ยนเสื้อมาแล้วนะคะ ก่อนที่จะผสมสีนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะเลอะเสื้อนี่ สีแรกเราก็จะ ใส่สีเทาก่อนนะคะ นี่ นี่นะคะ เราจะใส่ถ้วยชาไข่มุกที่เราเพิ่งกินเสร็จไปเมื่อกี้ <laughs> แล้วก็บีบลงไปเลยค่ะ มาค่ะทุกคน คนเสร็จแล้วนะคะ ในสีแบบแบบแบบดู โอ้โห สุดยอด กลิ่นคือแบบ อื้อหือ เดี๋ยวเราจะมัดผมก่อน เพิ่งจะทำไปแบบว่ามั่วๆนะคะ ทุกคน เพราะครั้งที่แล้วที่ทำอ่ะ ก็คือเพื่อนทำให้ ครั้งที่แล้วว่ากัดสองรอบ เพื่อนกัดให้รอบหนึ่ง แล้วก็ กลับมากัดเองที่บ้านรอบหนึ่ง สีข้างในคือแบบ ไม่มีความเท่ากันใดๆนะคะ ถ้ารอบนี้ทำแล้วมันไม่เท่ากันก็คงไม่แปลก แล้วคือผึ้งอ่ะไม่อยากกัดแล้ว เพราะว่าแค่นี้คือผมมันก็ เสียแบบ ไม่รู้จะพูดไงแล้วอะทุกคนมือก่อนนะคะ มาค่ะทุกคน อ้าตื่นเต้นอะ มันจะออกเป็นสีที่ผึ้งอยากได้ไหม คือผมผึ้งอะมันเสียมากเลยอะทุกคน ใครมีแบบวิธีแนะนำบอกผึ้งได้นะ แนะนำให้ผมแบบมันดีขึ้นอะ แล้วผึ้งแบบไอ้นี่ด้วยไง ม้วนบ่อย หนีบบ่อย ม้วนบ่อย เอาจริงถ้าผึ้งแบบไม่ได้ย้อมผมอะ ผึ้งต้องไปยืดผม แบบปีละครั้งหรือว่าครึ่งปีครั้งอะ เพราะผมผึ้งแบบอยากโศกไง ปกติจะยืด แต่พอแบบทำสีพอกัดผมอะไรแบบเนี้ย แล้วมันก็ไม่ได้ยืด มันก็เลยต้องหนีบ อุ้ยกระเด็น <laughs> พอมันหนีบอะ มันก็จะเสีย แล้วก็ม้วนอีก เสียไป หืม หมดคำจะพูดอะกับผมอะ คือกลัวเป็นสีดำมากตอนนี้ แต่คงไม่หรอกเนาะ เพราะใส่ไปนิดเดียว ไม่ชินเลย จาก เออ แค่เห็นว่าตัวเองผมดำก็ไม่ชินแล้วนะคะ แต่ตอนแรกอะใจนึงคืออยากย้อมดำ ย้อมดำแบบดำเลย เหมือน เหมือน เหมือนผมที่แบบยังไม่ได้ย้อมสี เออ แต่แบบคิดไปคิดมาคือเสียดาย แล้วก็ไปถามใน ไอ จี ด้วย ไปถามใน ไอ จี ว่าแบบ เออ จะลงสีต่อหรือว่า หรือว่าจะย้อมยำ ยำ ย้อมดำดี เออ จะมีใครบอกให้ย้อมดำเลย บอกให้ลงสีต่อกันหมดนะคะ ผึ้งก็เลือกสีที่แบบ เบาๆนะคะ รอบนี้ ไม่อยาก ไม่อยากลงสีให้มันแบบสว่างมาก เพราะว่า มันหลุดไว คนที่บ้านคงชอบสีแบบเนี้ย สีแบบอ่อนๆ ครั้งที่แล้วจำได้เลยว่า ครั้งที่แล้วที่ย้อมที่ยังไม่ได้ทำสีนะ แต่ว่ากัดผมมารอบแรก ผมเพิ่งทองมาก เดี๋ยว เดี๋ยวจะหารูปมาขึ้นให้ดูนะ ผมทองมากคือกลับบ้านมา คือแม่ตกใจอะ แม่บอกว่าแม่ไม่ปลื้ม แม่ปลื้มสีนี้นะคะ นี่นะคะทุกคน เราก็จะ เดี๋ยวผึ้งจะหากิฟนี่ เดี๋ยวรออีกประมาณครึ่งชั่วโมงมาเจอกันค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคน คือสีมันดำมาก ตอนนี้ได้ประมาณยี่สิบห้านาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวผึ้งจะไปล้าง เพราะว่ามันน่าจะทั่วหัวแล้วแหละ เออ เดี๋ยวผึ้งจะไปล้างนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามารอลุ้นสีกันนะคะ ว่าจะเป็นไง ไป ไปดูกัน
A few minutes later.
มาแล้วค่ะทุกคนล้างออกแล้วคือสีมันปื้ดมากเลยเนาะ เดี๋ยวเรา เป่าผม แต่ตอนนี้ปวดหลังมากเลย คือแบบก้มสระปวดหลัง ปวดหลังมาก คือตอนนี้ก็เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา เป่าผมกันแล้วก็ มาดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เพราะตอนนี้มันยังแบบดูสีไม่ออกนะคะ เดี๋ยวเรามาเป่าผมกัน เสร็จแล้วนะคะทุกคน อันนี้คือเป่าแล้วก็ม้วนผมมานะคะ คือแบบโอ้โห สีคือคิดถึงสีเดิมมากเลยเอาจริงป่ะ แต่ว่าสีนี้มันก็มีความแบบ มีความแบบเหลือบเหลือบเทาแต่ว่า เทานิดนึงเออ แต่ว่าเพิ่งว่าถ้าสมมติว่าเราสระบ่อยๆอ่ะ ถ้าเราสระสระบ่อยๆอ่ะ มันน่าจะสีน่าจะหลุดอีกนะคะ เพราะว่า ย้อมรอบแรกมันก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะทุกคน เราต้องสระบ่อยๆแล้วสีก็จะหลุดนะคะ ในนี้มันไม่ค่อยเห็นสี เดี๋ยวเพิ่งจะออกไปดูออกพาออกไปดูข้างนอกนะคะ เออว่ามันจะสีเป็นยังไงนะคะ ทุกคนปะ นี่นะคะ ทุกคนออกมาข้างนอกแล้ว สีก็จะได้แบบ ประมาณนี้นะคะ คือ คือไม่ต้องปกนะคะ ไม่ต้องปก เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้นะคะ สีที่อยากได้ นี่เออ คือแบบ แต่ก็สวยอยู่นะคะ ทุกคน แต่ว่าก็คิดถึงสีเก่าอยู่นะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่ อยากให้ผึ้งทำอะไรเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันดูนะคะ เดี๋ยวผึ้งจะ ไปอ่านแล้วก็อันไหนทำได้ผึ้งก็จะทำนะคะ แล้วก็ช่วยคอมเมนต์บอกผึ้งหน่อยนะคะ ว่าสีผมนี้คือแบบเป็นยังไงบ้างนะคะ ชอบสีไหนมากกว่ากันสีเดิมกับสีนี้นะคะ ทุกคนก็ ลองคอมเมนต์กันมานะคะ แล้วก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ กันเยอะๆนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะ